อันนี้ร้านเดิมที่ที่เริ่มย้ายไปอยู่อีกที่นึงนะครับ ก็เคยมองกันไว้มาก่อนนะก็ตรงนี้ก็อยู่กันหลายปีหน่อย ตอนแรกว่าจะซื้อที่เขาแล้วเขาไม่ขาย แล้วก็เลยต้องย้ายย้ายไปอีกที่นึง ก็เหลือแนวไม้นี่ฮะ พวกหลังคาพวกอะไรรื้อไปหมดแล้ว ถึงฝั่งนู้นฮะรื้อออกไปแล้ว อันนี้วันนี้ก็มารื้อตรงนี้ออกอะเพื่อไปต่อขยายอีกอีกล็อกหนึ่งของร้านใหม่ ก็ยังไม่รู้จะเอาอะไรมาลงเลย ก็คงเป็นต้นไม้แล้วก็ <coughs> เสื้อผ้าหรือว่าเอ่อของดิน แล้วก็พวกอุปกรณ์การเกษตร เอ่อ เล็กๆอ่ะไม่ใช่เกษตรที่เป็นใหญ่นะก็ก็คือเป็นพวกเกษตรตามบ้านนะฮะปลูกต้นไม้สวยงาม ไม้สวยงามหรืออะไรพวกนั้นฮะนี่ฮะ ตรงนี้ก็จะมีจะติดบ้านตรงนี้นะตรงตรงกลุ่มตรงนู้นที่ย้ายไปอยู่ใหม่ก็จะเป็นโรงเรียน โรงเรียนเลยเลยวัดไปหน่อย ห่างกันไม่กี่เมตรนะครับ นี่ฮะ ก่อนนี้เราก็จะย้ายไป อันนี้ก็ได้ไม้ได้อะไรก็อันไม้นี่ก็เอาไปทำเอาเป็นโครงสแลน อันนี้ยังพอได้อยู่ อันไหนไม่ได้เราก็ปล่อย นะฮะ ก็มีพวกเสานี่ อันนี้ว่าจะเก็บไว้ไปทำร้านกาแฟอีกที่หนึ่ง ว่าจะเปิดร้านกาแฟอีกอีกร้านหนึ่งที่ ที่ไม่ใช่ที่นี่ฮะ อีกสาขาหนึ่ง แต่อันนั้นถ้าเราซื้อที่ได้ก็ว่าจะเปิดเป็นมินิมาร์ท อันนี้เป็นปลวกขึ้นมากินหน่อย นี่ฮะ อ่ะเดี๋ยวก็เตรียม ย้ายกัน พวกนี้พวกหลังคาแล้วก็ ตรงโซนนี้เรารื้อไปหมดแล้ว ก็เหลือตรงโซนนี้ กับตรงนี้นิดหน่อย ก็โอเคครับผม ไว้จะมาอัปเดตร้านใหม่กันเรื่อยๆนะครับ สวัสดีจ้า